สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความเป็นสิริมงคลโชคดี เฮงเฮงร่ำรวย มาสู่ท่าน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านพบเห็นแบบนี้อย่างนี้ เก็บไว้เลยครับ เป็นสิริมงคลโชคดี เปลี่ยนชะตาชีวิต ร้ายกลายเป็นดีได้ครับ ไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ บิ๊กแอ๊ด นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ครับ ไปชมกันครับ
เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรให้ท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมเจตดังเจตจำนงหมายขอเราเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้วโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จงรวมแผ่เมตตาจิตอธิษฐาน
โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิตแน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ หรือนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชาองค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จโดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอนได้แน่นอน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใดที่โยมปรารถนา พรอันใดที่โยมปรารถนา โยมก็จะได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ผลได้ บุคคลผู้นั้นอย่างน้อยต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน คำสอนของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ